ตามที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลมีโครงการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรหญิงชุดแรกจำนวน สิบแปด รายทำหน้าที่จราจรปฏิบัติงานบนถนนสายหลักโบกรถกดสัญญาณตั้งจุดตรวจออกใบสั่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ทางนี้บชน.ได้มีการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจรหญิงช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าในภาพรวมประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ในเบื้องต้นนะครับที่ประเมินด้วยการให้จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปทดสอบ
ครับ
ทั้งในภาคในภาคการตอบคำถามหรือในภาคทฤษฎีอะไรนี้นะ
ครับผม
ที่เรียกกันสอบในห้อง รวมถึงการใช้ทุกอย่าง อันที่สองก็คือสถิติผลการปฏิบัติงานก็คือนำเอาแต่ละคนว่าทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ครับ การประเมินผลการทำงานนั้นทางด้านพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งรับผิดชอบงานจราจรบอกกับทีมข่าวได้สังเกตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นั้นๆว่าเมื่อเข้าไปประจำยังจุดตรวจแล้วสภาพปัญหาการจราจรดีขึ้นหรือไม่ขณะเดียวกันก็ฟังเสียงสะท้อนจากผู้ใช้รถใช้ถนนว่าเป็นอย่างไร
ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรหญิงนะครับซึ่งเป็นการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรในพื้นที่จตุจักรนะครับบริเวณหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเหล่านี้หลังจากที่มีการประเมินการทำงานมาแล้วหนึ่งเดือนครับ โทษนะครับ หลังจากที่มีการประเมินเรื่องของการทำงานมาแล้วหนึ่งเดือนมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงครับว่าเป็นที่น่าพอใจ
อ๋อ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ประชาชนให้เหมือนเป็นกำลังใจอะค่ะ
ครับผม
ให้ในการทำงาน คือพวกเราก็คือตั้งใจทำเต็มที่อะค่ะ
แล้ว ครับอย่างที่เรากำลังตรวจจับกลุ่มตรงนี้เป็นข้อหาอะไรครับ
อ่าบรรทุกยื่นล้ำเกินกว่าตัวรถนะคะ
อ๋อเราเสียค่าปรับอะไรยังไงหรือเปล่า
ต้องเสียค่ะ
คิดยังไงให้ถ้าเป็นกรณี
เอ่อไม่ไม่น่าเกินหนึ่งพันบาทอะ
ครับในกรณีนี้นะครับเป็นการจับกลุ่มบรรทุกเกินนะครับแล้วก็ปกคลุมสินค้าไม่มิดชิดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงก็มีการจับกลุ่มแล้วก็เรียกตรวจเช่นกันครับ ครับหลังจากที่มีการประเมินการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรหญิงมาแล้วหนึ่งเดือนตอนนี้เรารู้สึกกับการประเมินยังไงบ้างที่บอกว่าเป็นที่พอใจมาก
อันนี้คือก็เป็นที่น่าพอใจพอสมควรนะคะ เพราะว่าก็ได้ผลตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีอะค่ะ ตามที่ได้ปฏิบัติงานหลายที่แล้วก็ออกตามพื้นที่นะคะ ประชาชนบางบางคนก็ให้ความร่วมมือดีอะค่ะ
ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ถูกเรียกตรวจบอกว่ารู้สึกดีกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรหญิงเพราะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา
ที่เราเจอข้อหาการตรวจจับนี่เจออะไรอ่ะ
เออก็ก็เรียกเรียกตรวจธรรมดาครับก็
เรียกธรรมดา
ครับผมก็เรียกตรวจพวกใบขับขี่อะไรอย่างนี้ธรรมดา
อ๋อ ครับผมแล้วเจอจราจรหญิงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ก็ก็โอเคครับ
ครับต่างกับตำรวจชายบ้างไหมครับเวลาเราเจอ
อ๋อก็นิดหน่อยครับ
ยังไงครับ
นิดหน่อย <laughs> ก็ ตำรวจชายส่วนมากเขาไม่ค่อยยิ้มอะครับผม
เจอข้อหาอะไรเนี่ยครับ
ครับ แผ่นป้ายทะเบียนและเรือนอ่า
อืมโดนเสียค่าปรับไปเท่าไหร่
ก็สองร้อยครับ
สองร้อย
ครับผม
แล้วเห็นการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจชายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเมื่อเจอตำรวจหญิงแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็ ก็ดีฮะสดชื่นดีครับ
<laughs> ต่างกันไหมต่างกับตำรวจชายมากไหมครับ
ฮะ ไม่ไม่แตกต่างนะฮะแต่มันก็แลดูดีกว่า
อื
อ่า
ม ครับและอีกท่านหนึ่งที่ผมจะเข้าไปพูดคุยด้วยก็คือท่านสารวัตรทศพลนะครับซึ่งเป็นคนกำกับดูแลการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรหญิงที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ คือตอนนี้กำลังมีการจับกุมเรื่องของมอเตอร์ไซค์ซึ่งไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ท่านสารวัตรครับรบกวนหน่อยนะครับ อันนี้เรื่องของการควบคุมการทำงานหรือว่าดูแลกำกับการทำงานของจราจรหญิง
ครับ
เป็นยังไงครับในวันนี้
ก็ ในวันนี้ก็ ตำรวจจราจรหญิงก็ส่วนมากปฏิบัติหน้าที่กันก็มีประสบการณ์มาเดือนสองเดือนแล้วนะครับก็ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ได้เกือบร้อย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 เปอร์เซ็นต์แต่ว่ายังขาดประสบการณ์
ครับ ครับ อืม
เรื่องการเรียกรถ เข้าชิดขอบทางด้านซ้าย เพื่อป้องกันปัญหาการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
สำหรับผลการจับกุมของจราจรหญิงช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมารวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเจ็ด ราย แบ่งเป็นจอดรถในที่ห้ามจอด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เมาแล้วขับ หกสิบหก ราย จอดรถในลักษณะกีดขวางทางจราจร ยี่สิบแปด ราย ไม่สวมหมวกนิรภัย สิบเจ็ด ราย ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจร เก้า ราย ขับรถย้อนศร หนึ่ง ราย ฝ่าสัญญาณไฟจราจร หนึ่ง ราย และข้อหาอื่นๆ รวม ยี่สิบสี่ ราย ซึ่งประชาชนสามารถแนะนำติชมได้โดยผ่านหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการประเมินผลการปฏิบัติงานของตำรวจจราจรหญิงต่อไป สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ วัชราตาคำ รายงาน